แต่พูดถึงปลาแบบนี้ก็เยอะทุกเสาเลยนะครับ
ใช่ครับ ช่วงนี้มันมีทุกเสาเลยเข้า
โอ้โอ้กดกดกด กด
หน้าแมงกะพรุนมีแต่บิ๊ก
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ปลาทีครับลักไปแล้วลักไหมลักไหม โอ้โหอร่อยจริง โอ้ครับ
หลายตัว
โอ้ยโอ้ยลากลากลากโอ้ยังไงยังไงช็อตนี้ โอ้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 รุดเอ้ยรุดเอ้ย
His name is John C.
ย้ายเสาครับย้ายเสา เรือเคยเห็นไหมครับเรือ มาครับไดเมนครับ ครับนั่งตกบนเรือครับ นั่งตกเล่นๆ อ๋ออ๋ออ๋อ ได้เฉย ดุบดิบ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  แต่พูดถึงปลาแบบนี้ก็เยอะทุกเสาเลยนะครับ
ใช่ครับ ช่วงนี้มันมีทุกเสาเลยเข้า
โอ้โอ้กดกดกด กด
หน้าแมงกะพรุนมีแต่บิ๊ก
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ปลาทีครับหลุดไปแล้วเหลือปลาทู
เดือนเมษามันก็ไปแล้ว
จ้ะ
เดือนเมษาพฤษภามันก็หาย
อ๋ออ๋อไม่ใช่ฤดูมันใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าตรงนี้ได้ป่าไล่แบบ
อืม
เอ๊ะน่ามันแบบ ใจ
แป๊บนึงมันนึงกลัวหลังมัน
เรื่องไว้เอาเนื้อที่
แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีเลยทีเลยอะไรนั่นกินถูกดอกเลย
เออกูว่ากินลูกดอก
โอ้โอ้โอ้หัว ลักไปแล้วลักไหมลักไหม โอ้โหอร่อยจริง
พุ่งเร็วพี่ไม่ให้
<laughs> ไต่ชื่อดัง ของ อะไรนะแถวนี้ไม่รู้จักแถวนี้ <laughs> แถวนี้เขาอยากอะไรวะแถวนี้เขาอยากอะไรครับแต่
เขาดง
เขาผู้ดงครับโอ้ยหมันจริงครับคนนี้ครับ ผมมาหาเขาถึงนี่เลยครับผม โดนครับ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 โอ้กดครับกดครับ กดครับ โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ครับ โอ้ยลากลากลากโอ้ยังไงยังไงช็อตนี้ เอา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 รุดเอ้ยรุดเอ้ยเขาได้ เป็นไฟ งานวัดล้าง เขาได้ปลาโฟเราได้ปลาชู ยังโหดอะครับน้องๆ มาแย่งไต่ตกบนเรือครับ ครับ ครับกดแล้วครับ กดไปแล้วครับโอ้ยังไงครับยังไงครับโอ้กดไปครับโอ้กดไปครับกดไปครับโอ้ยังไงครับโอ้ฉากนี้โอ้ มายังไงมาโอ้ ปลาทูครับปลาทู เหมือนกูมันอยู่คนเดียว ยังโหดครับจังหวะนี้ กินหัวน้ำลงครับปลาครับโอ้ย เอาเลยครับจังโอ้ยังไงกดแล้ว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 ขึ้นมาโอ้โหปลาโฟอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห ผู้ขนานนามว่าไตมินสุดหมานครับดูครับโอ้ยสุดยอดอย่างนี้ครับ ยังเงียบอยู่ครับโอ้ยจบแล้วโอ้ยจบแล้วเอาไปลงมากินเอาไปลงเอาไปเอาไปกินมากินโอ้ยมากินด้านหน้าเลยครับดุจริงๆครับปลานี่ ครับยังไงครับโอ้ยดูครับโอ้ยปลามีหางครับ จัดไปครับ ลงครับลงไปครับ เราลงพร้อมไต่นะครับโอ้ใครจะได้ก่อนกัน โอ้ยไต่ ไต่กินครับใช่ครับโอ้ยตัวนี้ครับโดนนี้ครับโดนนี้ครับ กดโอ้ดูจังหวะการกดครับโอ้ตัวจังหวะ โอ้ยปลาทูครับสุดจัดจริงๆครับผม ไม่มีใครชนะชายคนนี้ได้เลยครับ เก่งจัดครับ ครับ เราต้องเดินตามรอยเขาครับ โอ้โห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 มากินด้านหน้าเลยครับดุจริงๆครับเอามานี่ โอ้ไต่ด้วยนะครับไต่ด้วยครับไต่ด้วยนะครับโอ้ติดท้องครับไต่ด้วยครับไต่ด้วยครับยังไงครับยังไงครับ ปัดไปมาปัดไปมาโอ้ย มันจริงๆครับผม โอ้ยใส่ปลาเป็นว่าเล่นเลยครับผม เต็มครับเต็มครับเต็มติ๊กครับ ลงไปครับลงไปครับ เดี๋ยวครับ ติดอยู่ด้านหน้าครับ โอ้ไต่โดนอีกแล้วไต่โดนอีกแล้วท่านผู้ชมครับโอ้หลุดครับหลุดครับนะครับแก้มือใหม่แก้มือใหม่ จิกครับจิกครับ ยังไงครับปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ไม่โดนครับไม่โดนโอ้โหโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชมดูช็อตนี้ดิท่านผู้ชมดูช็อตนี้ดิโอ้โห ไงครับโอ้ยใช้ครึ่งโลครับโอ้ยโอ้ยโหจริงๆสุดยอดเลยไต่เรา โอ้ยก็กินด้านหน้าครับกินด้านหน้ากินด้านหน้ากินด้านหน้าโอ้ยตกนานๆไม่กินมากินพอเราจะเอาเบ็ดขึ้นกินเฉยเลยครับ ยอดจริงๆโอ้ยดุจริงๆครับ โอ้ย กดโอ้ยเบ็ดยังไงเบ็ด ดุเหลือชั้น หมาเหลือลายครับผม
เบรกว่ามาฟังนี่ไม่กินเลยว่ะ
ครับจิกนะครับจิกนะ มาครับสามคนนะโดนอีกแล้วครับโอ้ยลงทุกไม้โดนทุกดอกโดนทุกดอกจริงๆผู้ชายคนนี้ไม่เหลือไม่เหลือหมดทะเลแน่ปลาหมดทะเลแน่ครับโอ้ยโอ้ยเด็ดเกินไปแล้วครับสุดยอดจริงๆครับผม ดูครับดูของผมบ้างครับดูของผมบ้างครับ ผมจะไม่ยอมแพ้ครับผม โอ้โห หลุดครับ หลุดเฉยเลยครับ จริงครับน้ำกระจายน้ำกระจายยังไงช็อตนี้ยังไงมาเร็วมาเร็วซ้ายขวาโอ้ยโหดจริงๆครับ โอ้ย ครับยังไงครับ เหมือนมาสองคนครับ รถอย่างเงี้ยรถ หลุดเลยครับ หลุดยังไงโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนไม่พักเลยครับโอ้ยไม่เหนื่อยบ้างเลยครับผมโอ้โห โอ้ยได้แล้วครับบังฟารุกเรา บังฟารุกเราที่คลิปที่แล้วเคยหมานมาก่อนแล้ว <laughs> เจอไตมิน นิ่งเลยครับผม
จบเลยครับ
ครับมาแล้วครับดูช็อตนี้ช็อตนี้ครับ งัดมางัดมา งัดมาลากเบ็ดออกไปแล้ว1 กิโลโอ้โหกลับมาได้ครับ ครับโอ้โหไต่พักก่อนครับตอนนี้ มาดูบังฟิกกันบ้างครับ
มือว่าเด้อ
พักโฆษณาสักครู่ครับโอ้โห โอ้จัดไปครับ <laughs> รายการทีวีเลยกู ครับ
ไปคนเป็นไอ้นี่ก็เยอะเลย
ไต่มินพักก่อนครับไต่มินพักก่อนผม
หาเติมเลย
บังฟิกจริงๆครับยังไงกดไปกดเข้าไปเลยโอ้โห ตัวเดียวก็ดูครับผม โอ้ย ผมนี่ตอนนี้ลูกศิษย์ไต่มินแล้วครับผม โอ้ยังไงครับยังไงครับ ไปอีกแล้วครับผมโอ้ยหมานจัดครับ หมานจัดครับผม ดุจัดครับผมตรงนี้ ยังไงครับ ไงครับ โอ้ยโอ้ยผู้ชายโอ้ย ผมลงกินบ้างไม่กินบ้าง ไต่มินลงกินทุกดอกครับ ยอดจริงๆครับ โอ้ย ดูยิงดูยิง action ไอ้ดู action ครับดู action ปีดปูปัดปีดปัดปุดปัดปุดปุดโอ้โห มันเลยขนาดนี้ครับผม ครับผม ฮะ
เกี่ยวตาม
เกี่ยวตามมา ครับจิกมาครับจิกมาครับ จิกมาครับ ยังไง ยังไงยังไงกดไปกดไปซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้ยโอ้ย จังหวะนี้ครับโอ้ย อย่าพลาดไปเป็นวินาทีเดียวครับ ไปครับไปครับ ตกครับตกครับโอ้ยโอ้ยกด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 โอ้ยเล่นเล่นเอา อะไรครับเนี่ยปลานี่ <laughs> ลำบากไตเขาอีกครับผมโอ้ยปลานี่สุดยอดจริง ฝ้าข้าวไปตรงนั้นเจ้ย What the fuck? ขอบคุณครับ โอ้ไตใจดีแกะให้ครับเรา ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปหน่อย โอ้ดูไตครับดูไตครับเจ้าดูจุดนี้ โอ้โห เป็นปลาทูที่ดุเดือดจริงๆครับ